สวัสดีครับผมwinjaidee DIY คลิปนี้จะมาแนะนำการใช้งานหินเจีย 4 นิ้วนะครับหรือที่เรียกกันว่าลูกหมูนะครับ มาใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับ หินเจีย 4 นิ้วนะครับเขาก็มีไว้เจียเหล็กนะครับผมนี่ใบเจียเหล็กเขาเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้ ที่เรามาใช้กันนะครับนำใบตัดกระเบื้องมาใช้กับหินเจีย 4 นิ้วที่จริงใบตัดกระเบื้องมันไม่ใช่ของหินเจีย 4 นิ้วนะครับผมมันเป็นใบตัดกระเบื้องของ เลื่อยวงเดือน 4 นิ้วนะครับเนี่ยแต่ไม่มีใครซื้อเลื่อยวงเดือน 4 นิ้วมาใช้กันเลยนะครับผมก็ใช้หินเจีย 4 นิ้วนี่นะครับนี่ใส่ใบตัดกระเบื้องแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้งานกันแพร่หลายกันเลยนะครับผมวิธีใส่นะครับมันมีวิธีใส่ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาใช้งานนะครับตัดกระเบื้อง เข้ามุมตัดกระเบื้องเป็นวงกลมให้ดูกันด้วยนะครับและวิธีใส่ให้ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันใส่นะครับใบ ตัดกระเบื้องแบบนี้นะครับไม่เหมือนกับใส่ใบหินเจียแบบนี้นะครับมันใส่ต่างกัน เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูกันนะครับ หินเจีย 4 นิ้วนะครับนี่ชื่อก็บอกแล้วว่าหินเจียนะครับเขาก็ต้องใส่ใบเจียนะครับ การออกแบบนะครับมันก็จะเพาะทางอยู่แล้วนะครับใส่ได้เลยนะครับเนี่ยก็ ขันล็อกให้แน่นก็ได้เลยนะครับไม่มีปัญหา แต่ถ้าเรานะครับ นำใบตัดกระเบื้องมาใส่นะครับนี่ มันใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย แล้วเขาก็จะ นี่นะครับ เขาก็จะมีแหวนมารองด้วยนะครับนี่นะแหวนมารองแต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับนี่นะ นี่ แหวนรองให้พอดีแต่มันไม่พอดีนะครับนี่เดี๋ยวเวลาใช้งานไปนะ มันจะลงไปในร่องนี้นะครับนี่เนี่ยลงไปแล้วนะครับนี่ลงไปแล้ว แล้วมาใส่เนี่ยนะครับมันก็หลวมเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยว นี่มาดู การทำงานการหมุนนะครับ หินเจีย4 นิ้วนะครับเนี่ยเขาจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เวลาใส่ใบนะครับเวลาใส่ใบเนี่ยนะครับอย่างนี้มันตามเข็มนะครับผมก็ต้องคว่ำลงนะ เรื่องใส่ใบนะครับ นี่คว่ำลงเรียบร้อยนะครับผม นะ เวลาใช้งานนะครับเนี่ยแหวนลงหล่นไปแล้วไม่ใช้แหวนแล้วนะครับผม มันจะมี2ด้านนะครับด้านนี้ก็ปกติถ้าใช้กับ หินเจียนะครับมันจะลงร่องแบบนี้นะครับ แต่มาใช้กับใบตัดกระเบื้องนะครับนี่ เปลี่ยนด้านนะครับเปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านได้นะครับผมนี่แหวนไม่ต้องใช้นะครับ แล้วมันจะขันแน่นด้วยนะครับไม่ใช่ไม่แน่นนี่ โอเค นะครับผมไม่ขยับแล้วนะครับเนี่ยนะ วิธีนะครับ ใส่ตัวล็อกนะครับมันจะต่างกันนะครับ ปกติของ ใบหินเจียนะครับใส่ด้านนี้แต่ใบตัดกระเบื้องเนี่ยเปลี่ยนมาด้านนี้นะครับนี่ แต่จะขันให้แน่นนะครับผม แล้วจะใช้งานให้ดูกันด้วยนะครับนี่ ว่า วิธีใช้งานใช้ยังไงเพราะว่า ทั้งใบนะครับกับ ตัวหินเจียนะครับ มันคนละ แบบกันเลยนะครับแต่มาใช้งานร่วมกันได้นะครับแล้วก็ใช้กันแพร่หลายนะครับเนี่ยเขาก็นี่ อย่างเป็นช่างมืออาชีพนะครับผมเขาก็ ใส่วิธีนี้แหละครับผมเดี๋ยวจะ นำไปตัดกระเบื้องนะครับ เป็นเข้ามุมนะครับแล้วก็ตัดกระเบื้องนี่วงกลมให้ดูกันด้วยนะครับ ตัดกระเบื้องทุกครั้งนะครับผมนี่ต้องมี กาดนะครับนี่กาดป้องกันอันตรายนะครับนี่อย่าไปถอดทิ้งนะครับผม การตัดกระเบื้องนะครับมันก็ ตัดกันสองแบบนะครับนี่จะตัดข้างซ้ายนะครับผมหรือว่าจะตัด ข้างขวานะครับมันก็จะมีเหตุผลนะครับกันคนละแบบกันนะครับนี่ ผมตัดด้านซ้ายนะครับผมนี่ก็มาดูข้อเสียนะครับการตัดทางด้านซ้ายกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะ การหมุนของ นี่ ใบตัดกระเบื้องนะครับจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับผมข้อเสียก็คือถ้าตัดทางด้านนี้นะครับ ฝุ่นนะครับฝุ่นจะกระเด็นเข้าหาตัวนะครับนี่ข้อเสียเลยนะครับผม ถ้าตัดทางด้านขวานะครับ ฝุ่น มันจะออกไปทางด้านนู้นนะครับนี่นะครับ มันจะต่างกันตรงนี้นะครับผม ตัดทางด้านซ้ายมาดูข้อดีกันด้วยนะครับผมตัดทางด้านซ้ายคือนะครับนี่ จะเห็นเส้นชัดเจนนะครับผม และเวลาตัดนะครับนี่นะครับหมุน แบบนี้นะครับ ไอ้ตรงรอยตัดนะครับมันจะ เรียบนะครับไม่กระเทาะนะครับนี่ถ้าไปตัดทางด้านขวา นะครับ จะหมุนแบบนี้นะครับนี่นะสังเกตลูกศรนะครับนะจะหมุนแบบนี้นะครับก็คือ มันจะกระเทาะนะครับเพราะว่าเนี่ยมันหมุนขึ้นมานะครับผม ตัดทางด้านซ้ายนะครับนี่ข้อดีก็คือนะครับถ้ามันเกิดสะบัดนะครับผมมันหลุดมือนะครับนี่นะครับมันจะวิ่งไปด้านหน้านะครับนะวิ่งไปด้านหน้าก็ทิ้งไปเลยนะครับผมทิ้งลูกหมูไปเลยนะ ถ้าตัดทางด้านขวานะครับถ้าเกิดสะบัดนะครับ มันจะสะบัดเข้าหาตัวนี่นะครับเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะตัด ทางด้านซ้ายนะครับผมก็ใส่การป้องกันนะครับ ก็ฝุ่นนะครับจะเข้าหาตัวนะครับผมก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับใส่แว่นตานะครับให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี่นะครับผมนี่จะตัดด้านซ้ายนะครับให้ดูนะครับผมก็ตัด ถนัดมานานแล้วนะครับผม นี่นะครับก็ต้องจับให้แน่นนะครับจับให้แน่นนะครับผมส่วนมากตัดด้านซ้ายนะครับมันก็มือขวาจับด้านนี้นะครับผม ถ้าตัดทางด้านขวานะครับมือซ้ายก็มือไม่ถนัดก็มันจะมาจับตรงนี้แทนนะครับผมก็อยู่ที่ความถนัดด้วยนะครับผม มาตัดกระเบื้องนะครับนี่เป็นวงกลมกันต่อเลยนะครับนี่ก็ ใช้ในกรณี ท่อระบายน้ำนะครับ วิธีตัดนะครับผม ก็นี่นะครับนำใบตัดนะครับนี่ มาแนบแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับเอียงตามมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ ตัดกระเบื้องนะครับนี่เป็นแนวกลมแบบนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะตัดนะครับผมนี่ เป็นแนวกากบาทนะครับผมแล้วก็จะได้นำนะครับผมเนี่ยค้อนมาเคาะ ลงไปนะครับ ก็จะเจาะเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม การตัดกระเบื้องนะครับผมนี่เป็นวงกลมนะครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม การใช้หินเจียรนะครับผมนำมาตัดกระเบื้องนะครับผมก็ต้อง ใช้ด้วยความปลอดภัยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ